นุกเปิดไมค์หน่อย
สวัสดีครับ
โอ้พี่นุ๊กอยู่บนรถตู้เหรอ
อ่านุกสวัสด
สวัสดีพี่ฟิล์มครับ
ี
สวัสดีพี่สิงห์ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
มาครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปถ่ายหนังครับ
ทุกคน
ก็เลยมาให้กำลังใจพี่พี เอฟ ซี ทุกคนด้วย
พี่นุ๊กผมรันไปสัญญาเขาว่าถ้าวันนี้เราทำลายสถิติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้ผมจะเจาะตอนจบไลฟ์พอดีครับ
โอ้โหมัน
พี่นุ๊กพอจะแบบ
นึกว่าทะลุแน่นอนพี่
แล้วพี่นุ๊กพอจะเจาะไปกับผมได้ไหมบนรถบนรถตู้อ่ะมันพอมีพื้นที่ไหมฮะ
ได้ฉีกขาด้วยเนี่ย
พี่นุ๊กค้างไปแล้วนะฮะทุกคนบอกครับพี่นุ๊ก
สวัสดีครับโอ้ยเมื่อกี้ค้างเลยพี่
เอาพี่นุ๊กครับผม
คนเยอะมาก
หมื่นสองแล้วพี่นุ๊ก
โอ้ทะลุหมื่นสองแล้ว
หมื่นสองเราต้องเราต้องเจาะแล้วอ่ะพี่นุ๊กเจาะกับผมได้ไหมบนรถบนรถตู้มีพื้นที่ไหม
อ่ะเจาะเหรอ เจาะเหรอจิกเจาะจิกเจาะ
เออเอาผมเปิดเพลงได้ไหมผมเปิดเพลงแล้วเราเจาะไปพร้อมกันได้ไหมฮะ
ได้พี่ได้ครับ
โอ้สุดนะครับพี่นุ๊กผมขอตั้งกล้องแป๊บเดียวนะก่อนที่เน็ตของเราใคร
ได้เลยพี่ เดี๋ยวผมให้
สักคน
พี่ผมถือกล้องให้
ได้ครับพี่นุ๊กทุกคนครับและนี่จะเป็นการ collab กันครั้งแรกนะฮะของพี่นุ๊กนะฮะแล้วก็พีมนะครับผมในการเจาะให้กับทุกคนได้ดูนะฮะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับทะลุหนึ่งหมื่นสอง
แต่ห้างดังนี้ดาวอีหลีเทพมันเดินลงประการหน้าที่คือสิ่งดีๆต้องการก็
เจาะ
เอ้า
เจาะเจาะเจาะ โอ้โอ้เอลดีเจไม่ธรรมดาว่ะ โอ้โห
โอ้ยเป็นไงวะ
<laughs> จอในรถตู้
อ่ะอ่ะ ลุยลุย
โอ้ โอ้สุดยอด
โอ้
ต่อไหมพี่นุ๊กต่อไหมพี่นุ๊กต่อต่อไหม
โอ้ย เพื่อ เอฟ ซี ทำได้กูทำ
เพื่อ FC ไป เขาไม่เจาะเขาชิงค้างเหรอ โอ้ยพี่นุ๊กขอบคุณมากเลย
พี่พิมพ์
ครับผม
พี่พิมพ์
ฮัลโหลพี่นุ๊กได้ยินไหมครับ พี่นุ๊กได้ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อกี้ค้าง แต่ว่าก็เต้นเต้นหน่อยนะถ้าตามภาษาบ้านนุกเต้นในดอกเต้นในดอกอยู่เมื่อกี้
เข้าใจ นะฮะโอ้โหสุดนะพี่นุ๊กสุดมากนะฮะ
ครับ พี่พิมเห็นนุกเต้นไหมเมื่อกี้น่ะ
โอ้ขอบคุณพี่นุ๊กมากเลย ผมเห็นผมเต้นตามพี่นุ๊กอยู่คือผมไม่ต้องเห็นพี่นุ๊กเต้นเพราะวันนี้ผมดูคลิปพี่นุ๊กเต้นมาสิบรอบแล้ว
อ๋อ ครับ ครับนุกก็ต้องขอบคุณพี่พิมนะครับขอบคุณพี่สิงห์ด้วยที่มาขึ้นมามาขึ้นกล้องมาขึ้นไลฟ์แล้วก็พี่พิมเป็นดีเจสุดหล่อมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่โอ้โหยอดทะลุหนึ่งหมื่นสองพันคนดีใจมากเอาพี่สิงห์ไปแล้ว
น่าจะหลุดนะฮะเพราะว่านี่เป็นวัฒนธรรมของห้องเรานะฮะพี่นุ๊กว่าเราต้องหลุดกันสักคนละทีสองที
ครับ ใจมากดีใจมาก เมื่อกี้ก็เต้นในดอกก็อายตัวเองอยู่นะถ้าตามภาษาบ้านก็เต้นในดอกอะเต้นแบบไม่มีดนตรีผมก็อายอายตัวเองนะว่ามึงทำอะไรเนี่ย แต่ก็เพื่อ เอฟ ซีทำได้ครับ
อยู่ที่ใจ ดนตรีอยู่ที่ใจครับพี่นุ๊กครับ
ครับ
<laughs> เอ้าพี่นุ๊กบอกความรู้สึกนิดนึงวันนี้สถิติใหม่ครับผมหมื่นสามหมื่นสองห้าร้อยแล้วก็คอยทะลุหนึ่งล้านไปแล้ว
ครับ ก็ความรู้สึกมันอธิบายไม่ได้เลยพี่พิมพ์มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริง ๆ คือ ตั้งแต่อยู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 ่ไม่ว่าจะเอาตรงคืออยู่ในโลกออนไลน์ อยู่ในเฟซบ้าง อยู่ใน ไอ จี บ้างอยู่ทุก ๆ ที่เลยคือเขารวมกลุ่ม เขารวมใจกันเพื่อที่อย่าพลาดนะวันนี้ เพราะว่ามันมันอีกอีกไม่กี่วันแล้วอีกสามวันสุดท้าย ใช่ไหมพี่ อีกสามวันสุดท้ายแล้วคือ อย่าพลาดนะ เราต้องเข้าไปให้ทะลุหมื่นนะอะไรเงี้ย แล้วนุกเห็น story เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ในสิ่งที่ เอฟ ซี เขาช่วยกันทำเขาตั้งใจทำมันมันมันเกินเกินที่เราจะขอบคุณจริงๆ
เพียงแค่สี่ร้อยคนเท่านั้นนี่พี่นุ๊กกำลังเดินทางไปถ่ายหนังเรื่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับผม ไปถ่ายหนังเรื่องท่าแร่ยูไนเต็ดครับ ก็ได้มีโอกาสถ่ายร่วมกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วย
คือผมบอกเลยพี่นุ๊กเพราะว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยชอบพี่นุ๊กเตะบอลมากฮะ
โอ
ล่าสุดผ้มก็เลยมาไลฟ์เดาะบอลพร้อมร้องเพลง
เอาจริงเหรอพี่
วนเวียน <laughs> ก็เลยบอกอยู่ว่าเออถ้าเกิดสมมติทีมท่าห้างเขาขาดกองหลงกองหลังเนี่ยเรียกได้
ทีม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 อะไรนะพี่
อะไรนะฮะ
ทีมท่าแร่ครับพี่ทีมท่าแร่ท่าแร่
ทีมพี่นุ๊กครับ ว่าท่าแร่เฮ้ยผมผสมกับแม่ห้างแล้วผมหลอน
ครับ
<laughs> ผมหลอนการเจาะ
ไม่แห้ง แม่แรง
ผมขอโทษผมขอโทษ
ทีมทีมท่าแร่ครับ ทีมท่าแร่ยูไนเต็ดซึ่งเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครบ้านพี่ก้องห้วยไร่อ่าอำเภอที่เก่าเก่าแก่มากอะไรอย่างนี้
ท่าแร่ โอ้ ไม่พอดีวันนี้ผมอ่าเจาะเยอะไปหน่อยฮะ
ครับ
มันก็เลยแม่ห้างเลยอยู่ในหัวทั้งวันวันนี้เข้ามากัน
แต่ไม่รู้ว่า คุณป๊ายปายของผมอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่าเพิ่งแยกกัน
พี่ปายเหมือนเหมือนเหมือน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งแยกกัน
เหมือนเห็นแฟนคลับบอกเหมือนเห็นแฟนคลับบอกว่าเข้ามาฟังอยู่นะฮะ
เพิ่งแยกกันเมื่อกี้พี่บีม ครับเพิ่งแยกกันเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ได้ได้ไปเจอกันอยู่เอ้ย
อืม
เจอไหมวะเออ เจอเพราะว่านุกได้เอาบัตรประชาชนมาให้เขาอยู่ ใช้เอาไปธุระอะไรอย่างงี้
โอ้ <laughs> เราให้เวลา เอฟ ซี สามนาทีฮะในการทำให้ถึงหมื่นสามครับถ้าไม่ถึงวันนี้อีกสามนาทีเราจะต้องถึงพรุ่งนี้
ครับ ครับผม ครับ จริงๆอ่ะ
<laughs>
จริง ๆ ถึงจะถึงไม่ถึงอ่ะ มัน มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่า แต่ว่าวันนี้ก็มันมีความสุขแล้วแหละที่ที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็รวบรวมมาเยอะขนาดนี้หนึ่งหมื่นสองพันคนมันเกินคำบรรยายจริง
ใช่ใช่ ใช่ผมมาคิดว่าเขาอาจจะแบบมีบางคนที่แบบติดธุระต่อจริงๆวันนี้อาจจะจองคิวไว้ถึงแค่สามทุ่มเอาไม่เป็นไรงั้นวันนี้หมื่นสองห้าร้อยนี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วครับพี่นุ๊กเป็นสถิติใหม่ไม่ใช่แค่ของนุ๊กปายนะฮะของ JOOX เลย
ๆใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนครับผม
เอฟซีทุกคนครับ อืม เพราะว่าเขาเขาเขาไอ้ไอ้นี่ status ไงเอ้ยนุกนุกก็ไปตั้ง status ตามพี่เขาด้วย ห้าม late ห้ามขาด ห้ามหลับ ห้ามออก เออ
สุดสุดมาก
สุดยอดมาก สุดยอดมาก
แฟนคลับพี่นุ๊กคือพี่นุ๊กพี่ปายคือสุดมากเอาวันนี้ขอบคุณพี่นุ๊กมากเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ขอให้ไปถ่ายท่าแร่ท่าแร่ถูกแล้วนะฮะอย่างแบบ
ครับ ท่าแร่ท่าแร่ครับ
ฟิตฟิตไปเลยนะครับพี่ขอยิงสักสิบสิบแปดลูกวันนี้นะฮะ
โอ๊ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <chuckles>
แฮตทริกไปเลยหกทีนะฮะเอาทุกคนครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นุ๊กมากครับ
ขอบคุณพี่พีมครับ ขอบคุณพี่ พี่ ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับผม นี่ อันนี้คือกำลังใจของนุ๊กเช่นกันนะ
สวัสดี
กำลังใจที่ทุกคนเข้ามาดูอะ กำลังใจของนุ๊กในการถ่าย ถ่ายหนังด้วย นอกจากปายจะเป็นกำลังใจแล้วก็มีพี่ ๆ FC แล้วก็ทาง JOOX ทางพี่พีมด้วย ขอบคุณมาก ๆขอบคุณมาก
ครับพี่นุ๊ก
ๆ ครับ
ได้ครับพี่มีโอกาสไว้เจอกันครับพี่นุ๊กสวัสดีครับ
ครับ ไว้เจอกันครับ ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคได้เลยได้เลยพี่นุ๊กสวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดนะฮะทุกคน